สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นไลฟ์แรกนะคะ ไลฟ์แรกใน YouTube นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยใน YouTube เนี่ยกิ๊กจะลงแต่เป็นวิดีโอนะคะ แต่วันนี้จะลองไลฟ์ดูนะคะ อาจจะไม่มีคนดูนะคะ แต่อาจจะดูย้อนหลังได้นะคะ วันนี้นะคะก็เข้ามาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะในสวนนะคะ สดๆเลยนะคะ วันนี้ลูกใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้มีคนมาดูไหมเอ่ย อันนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะของการไลฟ์ใน YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะเดินชมสวนแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เก็บ สวัสดีค่ะคุณจอยจอย ครั้งแรกนะคะของกิ๊กที่มาไลฟ์ใน YouTube นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยไลฟ์แต่ในเพจนะคะ แล้วก็พอดีอะใน YouTube เนี่ยคนจะดูเยอะกว่าเนาะ บางคนเขาก็ไม่เล่น Facebook ส่วนมากก็จะไม่ได้เล่น Facebook เล่นแต่ LINE หรือว่าดูแต่ YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาลองไลฟ์ดูนะคะว่ามีคนเข้ามาดูแล้วก็สนใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเนี่ยก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะ ก็ครั้งแรกนะคะของการไลฟ์ในนี้เนาะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าครั้งแรกเลยในการไลฟ์ใน YouTube เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะเหมือนใน Facebook หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าดูย้อนหลังได้ไหมวิธีการเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็จะมาบอกกันเลยว่าถ้าเราเก็บดึงออกมาแล้วมันหลุดออกมาจากมือแบบนี้นะคะ ก็คือหวานเนี่ยค่ะขั้วมันจะใสๆเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราเก็บแล้วขั้วมันเขียวๆเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่หวานนะคะ เนี่ยเวลาเก็บนะคะ เราดึงมาเนาะถ้ามันหลุดออกมาง่ายดายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าหลุดออกมาง่ายดายเลยเนี่ย นี่ แสดงว่าหวานแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราดึงแล้วมันดึงแล้วมันไม่หลุดนะคะ ยังไม่ต้องเก็บเนาะ เพราะว่ามันจะเปรี้ยวนะคะ เยอะมากเลยนะ ช่วงนี้ก็จะมีผลสดของแบล็คเบอร์รี่นะคะ ให้เก็บกันได้กินทุกวันเลยนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สั่งซื้อต้นนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์ได้นะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้นะคะ พาเดินชมสวนก่อนนะคะ มีแบล็คเบอร์รี่ให้เก็บเยอะมากเลย นี่ค่ะ ยังดูอยู่ไหมคะ ยังมีคนดูไหมคะเนี่ย ครั้งแรกนะคะของการไลฟ์ใน YouTube นะ เนี่ยค่ะ ดกมากเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ไร้หนามนะคะ ชื่อว่าแบล็คเบอร์รี่ B1 นะคะ ลูกโตมากเลย โอเคค่ะ ไว้ยังไงแล้วนะคะ ค่อยมาไลฟ์กันอีกที เพราะว่ายังไม่ค่อยถนัดในการไลฟ์ใน YouTube นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ